วันนี้นุ้ยมาเป็นนักเรียนนะคะทางมาเพื่อที่จะเรียนทำสลัดวันนี้แม่ยุ้ยมีออเดอร์สลัดโลหนึ่งร้อยก็เลยทักชวนนุ้ยมาเรียนทำก็ไม่รีรอเลยนุ้ยไม่ปฏิเสธโอกาสดีๆรีบขับรถมาที่บ้านแม่ยุ้ยเลยนะคะแม่ยุ้ยทำให้ลองชิมดูคำแรกบอกเลยว่าอร่อยมากคำแบบล้นปากวัตถุดิบที่แม่ยุ้ยเลือกใช้แม่ยุ้ยใช้ของดีมากไม่ว่าจะเป็นกุ้งผีเสื้ออัดไข่กุ้งสาหร่ายรวมไปถึงแป้งห่อสลัดที่เหนียวนุ่มขาดง่ายผักสดๆกรอบๆจากสวนเลยเมื่อปลายปีที่แล้วแม่ยุ้ยเดินทางไปหานุ้ยเพื่อที่จะเรียนปลูกรอบนี้นุ้ยมาหาแม่ยุ้ยถึงบ้านเลยเพื่อที่จะมาเรียนทำสลัดโลคุณกัลยาณมิตรดีๆเวลาที่เหมาะสมเสมอเรียนรู้เพื่อที่จะต่อยอดธุรกิจใช้ผักสดๆกรอบๆจากสวนของเราทำสลัดโลก็อาหารเมนูสุขภาพอื่นๆคิดไว้หลายเมนูเลยทุกคนสลัดโลของนุ้ยครั้งแรกในชีวิตสวยอย่าพึ่งว่ากันเด้อแม่ยุ้ยให้นุ้ยลงมือทำเองเลยค่ะครั้งแรกในชีวิตก็จะตื่นเต้นหน่อยนะคะวัตถุดิบที่แม่ยุ้ยเตรียมไว้
เดิน โล กล่อง นุ้ย ค่ะ ค่ะ คะ ค่ะ เต็ม วัด มาก ปูอัด ไม่ ผัก ค่ะ ผัก ค่ะ ขอบคุณ ใน นุ้ย กิจ แล้วก็ นุ้ย ค่ะ ไม่วิท แม่ ค่ะ วัด